โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ เออฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้นะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ฮะ กล่องไอเนี่ย คือผมมากดไปละรอบอันหนึ่งกล่องหนึ่ง เนี่ยนะ มัน สองพันห้าร้อย เพชรแดงได้ห้ากล่อง นะ ผมกดไปทีหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีก สามสิบเก้า ครั้งก็ เอ่อ กี่ กี่กล่องวะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กล่องวะ เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็ วันที่ลงคลิปน่าจะไม่ทันแล้วนะ อันนี้มันก็ เหลืออีกสองชั่วโมงห้าสิบก็จะออกแล้วนะ คือผมไม่ทันจริงๆพอดี ผมไป พาลูกไปต่างจังหวัดนะ แล้วก็นั่นแหละไม่ทันนะ ที่จะกลับมาอัดคลิปอะไรอย่างนี้อัปเดตเนาะ แล้วก็แพ็คที่คุ้มๆนะ แพ็คนี้นะ อันนี้แพ็คที่คุ้มนะ อัปเดตนิดหน่อยละกัน เออ แล้วก็อันนี้นะ กดอย่างละที แล้วก็ตามงบเลยนะ ว่าจะเอากี่ครั้ง เนี่ยได้เจ็ดครั้ง เอาหมดเลยก็ได้นะ คุ้มอยู่ หรือจะมาอันนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดจะจะเบิ้ลจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลแพ็คพวกเนี้ย ผมแนะนำให้มากด อันนี้ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ โทษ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  อันนี้ อันนี้ อันนี้โคตรคุ้ม อันนี้เดี๋ยวผมกดสองทีเนี่ย ผมกดหมดเลย เออ คือผมมานั่งคำนวณแล้วว่า เออ แม่งคุ้มกว่า อันนี้ไม่ต้องกดนะ สองอันนี้ไม่ต้องกดก็ได้ หมายถึงว่าแบบไม่ต้องกดก็ได้นะ เออ กดแค่อันนี้ก็พอ ส่วนพวกเพชรกับพลังงานเนี่ย ผม เฉยๆกับเพชรอะ เออ ผมรู้สึกว่า มัน ไม่ ไม่ค่อยอินกับเพชรเท่าไหร่ว่ะ เอาจริงๆนะ อย่างเงี้ย เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสิบ ดอลได้แปดได้ เก้าพัน เพชร ห้า ดอลได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้า ห้าสิบ ดอลก็ หมื่นห้าพัน ก็เยอะเนาะ เออ ไม่รู้ว่ะ คือไอตัว ไอตัวพลังงานกับเพชรผมไม่ได้คำนวณแล้วผมไม่เคยกดแพ็คที่เป็นแบบนี้เลย ใน ในส่วนตัวผมนะ ผมไม่เคยกด ผมกดแต่แพ็คอย่างนี้ นะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าจะกดอะไรกัน เออ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เบิ่มเบิ่มตรงนี้เราจะได้อะไรบ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากล่อง เอ๊ะ ไม่หมดดิ ร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยเก้าสิบห้ากล่อง หมดแล้วนะร้อยเก้าสิบห้าอันนี้พลังงานผมดองไว้นะเออเดือนนี้เดี๋ยวตัวหลักแอดจะเข้าคิดว่าตัวหลักแอดเข้ารวมเซิร์ฟปลายเดือน พวกเนี้ย น่าจะมีกิจกรรมเข้ามา เออรวมถึงวันพฤหัส ก็น่าจะมีกิจกรรมดีๆเข้ามาเห็นจะเห็นว่าพลังงานผมเต็ม เดี๋ยวเที่ยงคืนผมลงนิดหน่อยแล้วผมก็ดองไว้เลยช่างมัน คือปล่อยมันล้นๆไปก็ได้ไม่ไม่ว่ากัน เออ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเปิดกล่องแล้วมันมีแสงมืดมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาลองกดกันเลยนะ ตอนนี้มีอยู่สี่สิบหกใบ เดี๋ยวจัดจัดต่อเลยแต่ห้าดาวไม่กดนะกดกดแค่แสงมืดเนาะ ส่วน Artifact คงไม่กดนะครับ Artifact ผมไม่รู้จะกดอะไรละตอนนี้ผม Fairy น้ำเต็ม Fairy ทองก็เต็มละ เออ Fairy มืดผมเฉยๆ Fairy ไฟผมก็เฉยๆ Fairy ลมผมก็ผมยังไม่มีตัวเลย อู้ เออแต่แต่แต่เดี๋ยวผมคงกดตัว Fairy ลมตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ผมจะกด นี่นะฟีนิกซ์น้ำ เออเพราะผมยังไม่มี คือ patch เกาหลีมันมีว่าถ้าเกิดเรามีครบสามธาตุอ่ะ มันจะได้ stat เพิ่ม ผมเลยว่าเออเออไหนๆผมก็เล่นฟีนิกซ์ไฟฟีนิกซ์ลมเนาะผมเล่นบ่อยฟีนิกซ์ไฟกับฟีนิกซ์ลม ผมก็เลยอ่าอ่าอ่าผมขาดฟีนิกซ์น้ำผมเดี๋ยวผมกดฟีนิกซ์น้ำ แล้วส่วน Fairy อ่ะผมจะมากด Fairy ลมเพราะว่าผมเล่น Fairy น้ำบ่อยช่วงนี้ แล้ว Fairy ไฟเดี๋ยวผมก็ต้องทำมาเล่น ใช้ในการกันบ้านวอลแน่ๆ คือน้องยังไงก็เป็นตัวชุบที่ดีพอๆกับวาไฟพอๆกับตัววาไฟอะนะ ว่าเอ่อพอๆกับว่ากับวาคิลี่ไฟ ก็เลยอาจจะต้องมากด Fairy ลมเพื่อมา buff ให้ Fairy น้ำกับ Fairy ไฟอีกที นะ ตามนี้ มากล่องอยู่ไหน กดทีเดียวได้ไหมดูดิ เฮ้ย ถุงทองเฮ้ยสกอร์ เอ่อที่กดอุ้ยแปดร้อยโอ้โห เชี่ยสองพัน โอเคใครที่ซื้อกล่องมาไม่ต้องรีบเปิดนะ สองถุงเมื่อกี้ถุงสองถุง อุ้ยแล้วสิแสงแสงแสงเมื่อสี่ถึงห้าดาวกี่ใบอ่ะเยอะมากเมื่อกี้ เชี่ย เฮ้อ อ๋อมันก็อ๋อแต่ว่า อันนี้มันคือยี่สิบยี่สิบครั้งไง เอ่อห้าครั้งสองพันห้า สี่ยี่สิบครั้งก็หมื่นหมื่นเพชรเนี่ย เนี่ยหมื่นเพชร คุ้มไหมวะอ๋อแต่นี่อ๋อแต่ได้สิบใบเลยนะ สี่ถึงห้าดาวแสงมืดสิบใบเลยนะ ถุงทองเงี้ยสมุดทองเงี้ย โอ้แต่พลังงานเมื่อกี้เยอะแบบแปดพันห้าร้อย โอ้ my god ผมไม่รู้ว่าไอหีบนี้มันให้พลังงานนะดิ ถ้ารู้ผมไม่กดนะเนี่ย โอ้ สมุดส้มแปดเล่ม อ่า นี่ตามนี้เลยนะ เออ กำลัง กำลังอยากได้อยู่เลย สีทองด้วย ดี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  ถุงทองได้มาเยอะมากเลยอะ เมื่อกี้ผมนับไม่ทัน ใครอยากรู้ก็กลับ กลับไปนับนะ สกอร์ห้าดาวได้มาสองใบนะครับ เมื่อกี้มีหกใบ เราเห็นพอดีเนาะ แล้วก็ สกอร์แสงมืดสี่สิบกว่าใบเป็นเจ็ดสิบเก้าใบ อันนี้ มีกี่ใบไม่รู้ แต่ตอนนี้มีแปดสิบแปดใบ โอ้ no เฮ้ย ให้เยอะว่ะ ถามว่าคุ้มไหมหรอ ถ้าถามว่าคุ้มไหมนะ มันคือแสนเพชรนะเว้ย แสนเพชรนี่เยอะนะ เออ คืออาจ อาจจะบอกว่าไม่คุ้มก็ได้ <laughs> ดูดิมันแพ็คห้าพันเพชรอะ เออ แต่แสนเพชร อืม มันก็พูดยาก เพราะว่าจริงๆแล้วเพชร เพชรเราได้จากแพ็คตรงนี้ได้เยอะสุดเนาะ เนี่ย สองพันสอง แค่แพ็คนี้แพ็คเดียวก็สองพันสองต่อวันละ แสนเพชร สามพันสอง สามพันหก สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดร้อยต่อวัน สิบวัน สามหมื่นเจ็ด เดือนหนึ่ง ก็คือหนึ่งเดือนตรงเนี้ย ก็แปลว่ามันมีมูลค่า ประมาณ ซื้ออย่างละครั้งอะเนี่ย สี่จุดเก้าเก้า สิบ เอา เอาเลข เอาเลขกลมๆนะ ห้าดอล สิบแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบสามบวกสี่สิบห้าเป็นหกสิบแปด หกสิบแปด หกสิบแปดบวกเก้าสิบก็เป็นร้อยห้าสิบแปดดอล ร้อยห้าสิบแปดดอลก็เฮ้ยก็ ก็ ก็เยอะอยู่นะ เราดูตรงนี้ได้ไหม เอาแม่งไม่บอกว่ะ ผมอยากรู้เมื่อกี้ได้อะไรบ้างอะ เออ แบบ ดูไม่ทัน ร้อยร้อยห้าสิบแปดดอล ใช้ได้ ทีเนี้ยร้อยห้าสิบแปดดอลน่ะ มันคุ้มไม่คุ้มมันก็ต้องมาลองไหม โอ้โห ค่ะ สองเศษ สองเศษกูหาจากไหนได้นี่ โอ้ ได้แสงมืดสี่ถึงห้าดาวสามครั้งอะดิ ใช่ป่ะ นี่ได้สองครั้ง แล้วก็นี่อีกครั้งหนึ่งไหม มามามา เอ้ย ประเดิมปีใหม่กันดีกว่า แพ็คปีใหม่ของเกมเขาจะแจกอะไรเราบ้างดีกว่า ฮะ ปีใหม่ของเกมเขาจะแจกอะไรเราบ้าง นี่ผมไม่ได้แบบกดสกอร์ขาว ไม่ได้เช็คดวงก่อนเปิด ไม่ ไม่มีอะไรเลยนะ กดสดแม่งเลยนะ เพราะว่า คลิปปีใหม่เรา เขาแจกมาเยอะแล้วไง คลิปนี้มันจะเกลือผมก็เฉยๆป่ะ เฉยป่ะ ที่พูดนี่ใจสั่นแล้วนะ ฟ้าไม่ผ่านนี่ใจเริ่มสั่นแล้วนะ เอ๊ะมันยังไงอยู่นะสี่สิบเอ็ด มันเริ่มจากเท่าไหร่วะลืมไม่ได้ดูด้วยนะยี่สิบกว่าปะ นี่กดมาประมาณยี่สิบใบแล้วเขาเกลมืดปิกซี่ แฟรี่แสงซ้ำก็ได้เดี๋ยวจ่ายหมื่นเพชรให้ เออโอเคปะแฟเอาเอาแฟรี่แสงมาก็ได้เดี๋ยวจ่ายเพชรให้แล้วแล้วรีกายร่างเป็นใส่ชุดใหม่เป็นโพแสง ได้ไหม เรา ถ้าโพแสงไม่มาจะเดินไปใส่เกาะเป็นพาราแสงก็ได้ไม่ไม่เอาเกาะแบบนี้โอ้โอ้โหให้เกาะกูมาสองตัวเลย หมี เอ้ยเยติอิมเยติ กอ ลิซาดเออ เสือแสงอะ ฟีนิกซ์แสง ฟีนิกซ์แสงกำลังมาเลยฟีนิกซ์แสงมาปุ๊บผมปั้นเลยนะ โอเคปะฟีนิกซ์แสงมาปุ๊บกูใส่พรเลยใส่แบบไม่คิดเลยโอเคปะผมผมให้น้องเต็มอ่ะ เออถ้าเกิดฟีนิกซ์แสงผมให้เต็มเลยนะเดี๋ยวผม ล้างกระดาน rune มาใส่ให้ เออพรุ่งนี้ขอให้ rune เทวาเข้าเลยได้ไหม พลังงาน แปดพัน น่ะโอ้โหบ้าไปแล้วอยาก farm rune มาก rune มานี่ก็ต้องเคลียร์ rune ใหม่ดิ ยกคลัง <laughs> ไปผสมสามเม็ดลุ้นเทวาเม็ดหนึ่งได้ไหม เสียดายอ่ะแล้วแบบบวกสิบห้ากองในคลังอย่างเยอะ นะ นั่งฟังผมบ่นมาก็ เกือบเกือบ จะร้อยจะครบหนึ่งร้อยใบละ มันก็ยังไม่ผ่า นี่นี่กดรัวแล้วนะกดรัวกดรัวกดรัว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 เอาหมด ไม่มาวะ ไม่มาวะ นี่กดรัวสี่ดาวก็กดรัวไปเลย อะมึงจะให้กูสมพรปากไม่มาสักตัวจริงดิดิ ฮะ <laughs> โอเคพี่ แพ็คแสนหนึ่งไม่คุ้มครับไม่ต้องกดนะเปลืองเพชรดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วอย่าหาทำ อย่ามาเสียตังค์ อย่ามาเสียเพชรหนึ่งแสนเพชรแบบกูอย่างนี้โอ้โห เฉีย เอาจริง เขาเอา เขาเอาจริงว่ะ ห้าทับสิบ ขาดอีกห้าใบ เอากูอย่างนี้เหรอฮะ เอากูอย่างนี้เหรอ กดเลยไหมกดเลยไหม กดเลยไหม กดเลยไหม เดือดตอนยังไงอะหัวร้อนอะดิตอนนี้ ฮะหัวร้อนอะดิ หัวร้อนอะดิ นี่แน่ อืม อืม จะไม่พอใช่ไหมมึงจะไม่พอใช่ไหม กลายเป็นคลิปกาชาแสงมืดเฉยเลยเว้ย ไม่พาครับ ร้อนดิร้อน ร้อน ร้อนดิ มันทำอะไรอยู่วะเนี่ยเอาจริงดิฉันนะโอ้ย เอาอีเวนต์พอดี ช่างมัน ช่างมัน ไม่ต้องสนใจอีเวนต์ วิธีประหยัดเพชรฮะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะ โอ้โห เฮ้ย จะกดจริง โอ้โห ถ้าเกิด คือถ้าไม่คิดมันผ่าให้สักตัว ผมคงไม่มากดอะไรแบบนี้ เออ ผมคงแบบ อ๋อ ก็พอใจละ ฮะ อ้าว เฮ้ย นี่ นี่ อ้าว หน้านี้ก็มีแสงมืด อ้าว มีสกอร์อีกห้าใบ อ้าว ไม่มี ไม่มีแสงมืด เอ๊ะ แล้ว โอ้ จะเห็นว่าผมดอง quest ไว้เยอะนะฮะ ไม่ต้องตกใจ อ้าว quest นี้ทำไม่ได้เหรอ อะไรอะ enchant what ช่างมัน อืม ไหนดูดิ จะได้ scroll อะไรมาอีก ฮะ อ้าว อ๋อ อันนี้ อันนี้แค่ให้ craft นี่ อันนี้แค่ให้ไป craft นี่ ใช่ป่ะ craft อะไรวะ อันนี้ป่ะ ใช่ไหม นี่ไง แค่นี้เอง แล้วก็มา craft อันนี้ เออ ประหยัดเพชร ประหยัดเพชร สักครู่นะ สักครู่นะ แต่แสงมืดมันต้องมาคลิปเนี้ย ฮะ ต้อง craft นี้ด้วยป่ะ โอ้ ต้อง craft ด้วย ใช่ เห็นป่ะ ได้สามดาวมาอีกห้าใบ แม่งทำฉันร้อน เพราะความหัวร้อนก็จะเสียเพชรเพิ่ม อ่า ได้พลังงานอีกสามร้อย เอาไป เอาเข้าไป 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 ฮะ อ้าว เป็นนี้ไม่ได้เหรอ โอเค อ้าว อะไรอะ Challenge Artifact Power Artifact Power อันนี้เหรอ ให้ทำอะไรวะ ครับ Shiny Box ครับ Shiny Box คือไอ้กล่องนี่ปะ อ่า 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 แล้วไง ครบ ทำไมนี้มันไม่ผ่านวะ แค่ Success Equipment อะนะไอ้บ้า เออ เอาดิ เอาดิ ได้ยัง ได้ยัง ขาดเท่าไหร่ ฮะ หก ฮะ เดี๋ยว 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 หก หกพันเพชรเลยเหรอ เจ็ดพันห้า ฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ Novice Summon Quest คืออะไร ทำไมมัน เจ็ดพันห้าร้อย เลยวะเพื่อน ผมก็ทำเหลือแค่ quest เดียวไม่ใช่เหรอ เอาเนี่ย Intermediate Summoner Novice Intermediate Summoner Another Summoner use follow คือ คือ หืม คือแค่ skip แค่นี้มันคิด มันคิดผมแปด แปดพัน เจ็ดพันเพชรเลยเหรอ เจ็ดพันเพชร เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมสงสัยละ แล้ว แล้วถ้าผม skip ทั้งหมดเลยอะ แบบ ถ้าไม่ได้ทำเลยอะ อันนี้ผมก็มีทำ อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ทำเลย หกพันเพชร ทำไมมันแพงขึ้นน่ะ เออ เข้าใจผมใช่ปะ นี่หกพันเพชร แต่เมื่อกี้ทำไปบ้างแล้วได้เจ็ดพันเพชร เอ้ย เสียเจ็ดพันเพชร แล้วเนี่ย เจ็ดพันห้า อะไรวะ เดี๋ยวนะ เจ็ดพันห้า ผมได้อีกกี่ใบอ่ะ โอ้ มันก็ไม่ถึงการันตีอะดิ ถูกปะ มันขาด มันขาดใบหนึ่งอะ อ๋อ ก็เสียเต็มเหรอ ไม่แฟร์เลย เออ พอเสียเต็มไม่แฟร์เลย เฮ้ย ไม่แฟร์ ไม่ ไม่แฟร์เลย เนาะ ไม่ ไม่แฟร์เลยครับ นี่เกม bug ปะเนี่ย คือผมจำได้ว่าถ้าเกิดผมสำเร็จ quest ไปบางอย่างแล้ว มันก็ไม่ต้องเสียตังค์เต็มปะ เนี่ย เหมือนเสียเต็มหกพันเพชรอะ ดูดิ ดูดิ เหมือนเสียเต็มหกพันเพชร ใช่ไหม ผม ผมไม่ได้พูดอะไรผิดเลย ถูกไหม อ้าว เคลียร์ quest อะไรวะ Symbol Power Symbol Power Challenge สี่ ก็นี่ไง complete แล้วนี่ อ๋อ เลเวลเจ็ดสิบ first อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งธนู ก็ถ้ามันเสียหกพันเพชรแล้ว เราจะทำ quest ทำไมวะ ผมจำได้ว่าทำ quest บางอย่างไปแล้ว แล้วเรามากดมันจะต้องเสียเพชรน้อยลงไง มันคิด มันคิดเป็นราคาต่อ ต่อ quest อะดูดิ เออ ถ้า ถ้า ถ้าจุดนี้เป็น bug จริงๆนะ รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อย เดี๋ยวผมจะส่งเรื่อง ทำเรื่องให้ เขาต้องชดเชยอะ เออ เอาจริง เออ แต่ตอนนี้เราก็หัวร้อนซะด้วยดิ นะ เรามากดด้วยตัวธนูในสนามอีเวนต์นี้เลย แม่งอะไรกัน เป็นเก้า ห้าใบ ไปดิ ห้าใบก็ไปดิ ก็ไปดิครับ ก็ไปดิครับ ให้มันรู้ไปว่าไอ้การันตีนี้มันจะไม่มาสักตัว เห็นปะ เออ เพราะฉะนั้นคลิป คลิปก่อนผมได้ไปแปดตัวใช่ไหม คลิปนี้ แม่งไม่มาเลยก็ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เกมมันไม่ได้ใจดีครับ บางคนบอกว่าผม โอ้ยผมดวงดีจังเลยอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มีหรอก ไอ้เกมเหี้ยนี่จะดู <laughs> จะใจดีอ่ะ มันไม่มี มันไม่มีไปสุดท้ายแล้วนะเว้ย <sighs> อย่างซึมอะ อย่างซึม เอ่อ ขาด อะไรวะ เอ่อ สามสิบเจ็ด อีกสามสิบสามใบ อีกสามสิบสามใบเหรอ แพ็คนี้มีปะ ไม่มี สามสิบสามใบ ก็คือสิบแปดสองครั้งปะ แปดสิบสองครั้ง แปดสิบดอล ไอ้นี่อีกสองครั้งก็สี่ครั้ง สามร้อยยี่สิบดอล เชี่ย สามร้อยยี่สิบดอลมัน หมื่นกว่าบาทเลยนี่หว่า ใช่ไหม ต้องพูดเสียงเบาหน่อย เดี๋ยวเมียได้ยิน อืม โอเค ก็ขอให้สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดี นะฮะ ผมคลิปนี้ผมก็มาให้ดูนะว่า คลิปปีใหม่ของผมมันได้ผ่านไปตั้งแต่คลิปที่แล้วละ รอบนี้มันไม่มีอะไรให้กูเลย <laughs> โอเคครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันอีกทีนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมดองของดองพลังงานดองทุกๆอย่างไว้นะจ๊ะ สำหรับ เอ่อ ตัว Assassin นะ ตัวหลัก Assassin ใหม่ที่กำลังจะมา แล้วก็ rune เทวาที่กำลังจะมาด้วยนะครับ โอเค ก็สวัสดีวันปีใหม่นะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ